ตำนาน แค่นิทานปรัมปราหรือว่าบันทึกทางประวัติศาสตร์โลกก่อนที่อารยธรรมของมนุษย์จะถือกำเนิด ถ้าวันหนึ่ง เราพบว่าตำนานที่เราเคยคิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าแฟนตาซี แท้จริงแล้ว คือบันทึกเหตุการณ์จริงจากอารยธรรมลึกลับที่สูญหายไปก่อนมนุษย์ยุคปัจจุบัน เราจะยังมองเทพเจ้าเหมือนเดิมไหม ลองนึกภาพย้อนกลับไป ในยุคที่โลกอาจเคยมียานบิน หุ่นยนต์ อาวุธพลังงาน แต่เมื่อหายนะครั้งใหญ่กวาดล้างทุกอย่าง ทิ้งไว้เพียงเศษซากข้อมูลที่ถูกเล่าต่อๆกันจนกลายเป็นตำนาน และนี่คือ ห้า ตำนานใหญ่ของโลก ที่หลายคนเชื่อว่าอาจเป็นบันทึกของอารยธรรมก่อนหน้า ทั้งรามเกียรติ์ มหาภารตะ ตำนานกรีก อียิปต์ และเมโสโปเตเมีย หนึ่ง รามเกียรติ์ สงครามระหว่างอาณาจักรที่มีเทคโนโลยีเหนือมนุษย์ ถ้ามองลึกลงไป รามเกียรติ์แทบจะเต็มไปด้วยภาพของโลกที่มีเทคโนโลยีสูงเกินยุคโบราณไปมาก วิมาน ยานบิน วิมานของทศกัณฐ์ไม่ใช่แค่รถที่เหาะได้ แต่มันถูกอธิบายว่าบินได้ไกล รวดเร็ว บันทึกเส้นทางและรับคนเป็นร้อย นี่มันเหมือนยานบินหรือเครื่องร่อนพลังงานชนิดหนึ่งมากกว่ารถศักดิ์สิทธิ์ ศรเทพ อาวุธพลังงาน ศรของพระรามที่ยิงออกไปแล้วแผ่นดินแยก ท้องฟ้าเปลี่ยนสี หรือเกิดระเบิดขนาดใหญ่ มันเหมือนอาวุธพลังงานกำลังสูง หรืออาวุธทำลายล้างมากกว่าศรวิเศษ ยักษ์ ผู้ถูกดัดแปลงพันธุกรรม ตัวใหญ่ แข็งแรง ทนทานเกินมนุษย์ บางทฤษฎีบอกว่าอาจเป็นผลของเทคโนโลยีพันธุกรรม หรือเผ่าพันธุ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นนักรบ และสงครามในรามเกียรติ์อาจไม่ใช่แค่สงครามของเทพและยักษ์ แต่คือสงครามครั้งสุดท้ายของอารยธรรมก่อนหน้า ที่ถูกบันทึกด้วยสายตาของคนที่ไม่เข้าใจเทคโนโลยีเหล่านั้น สอง มหาภารตะ บันทึกสงครามนิวเคลียร์ในยุคที่ประวัติศาสตร์ไม่เคยกล่าวถึง มหาภารตะคือหนึ่งในตำนานที่เต็มไปด้วยคำอธิบายของสงครามระดับจักรวาล จนหลายคนเชื่อว่านี่คือร่องรอยสงครามนิวเคลียร์โบราณ อาวุธพรหมาสตะ คือระเบิดนิวเคลียร์ มีข้อความพูดถึงแสงที่สว่างดังดวงอาทิตย์พันดวง ก่อให้เกิดลมร้อนเผาผัดสรรพสิ่ง ผู้คนล้มตายโดยไม่มีบาดแผล และหลังจากนั้นผืนดินเต็มไปด้วยสภาพพิษแปลกประหลาด มันเหมือนคำบรรยายผลการระเบิดนิวเคลียร์อย่างไม่น่าเชื่อ วิมาน คือยานรบทางอากาศ บันทึกอธิบายว่าวิมานสามารถลอยขึ้น ลงจอด สลับทิศทางได้ทันที แล้วยังมีอาวุธติดตั้งบนยาน นี่มันไม่ต่างจากเครื่องบินรบของอารยธรรมลับเลยสักนิด เมื่ออ่านมหาภารตะด้วยมุมมองนี้ เราแทบรู้สึกได้ว่านี่คือสงครามใหญ่ระดับดาวเคราะห์ที่ล้างบางอารยธรรมยุคก่อน จนเราต้องเริ่มต้นประวัติศาสตร์ใหม่จากศูนย์ สาม ตำนานกรีก เทพเจ้าหรือผู้รอดชีวิตจากอารยธรรมก่อนหน้า ตำนานกรีกเต็มไปด้วยเทพเจ้าที่มีพลังเหนือมนุษย์ แต่ถ้ามองอย่างทฤษฎีสมคบคิด เทพเหล่านั้นอาจเป็นเพียงผู้มีเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่ามนุษย์ยุคใหม่อย่างไม่น่าเชื่อถือ เขาโอลิมปัส ฐานทัพลอยฟ้าหรือเมืองที่มีโดมป้องกัน สถานที่ที่มนุษย์เข้าถึงไม่ได้ มีหมอกควันและแสงวาบ เหมือนโดมพลังงานหรือฐานทัพที่ใช้ระบบป้องกันระดับสูง เฮเฟสตัส สร้างหุ่นยนต์ ในตำนานพูดถึงยามเฝ้าเมืองที่เป็นมนุษย์โลหะ หรือตุ๊กตาทองคำที่เดินได้ นี่มันคือคำอธิบายหุ่นยนต์ของคนที่ไม่รู้จักเทคโนโลยี อาวุธของเทพ คืออุปกรณ์พลังงาน สายฟ้าของซุส ตรีศูลของโพไซดอนที่สะเทือนผืนน้ำ หมวกของฮาดีสที่ทำให้ล่องหน ทั้งหมดนี้คือเทคโนโลยีล้ำสมัยในสายตาของคนโบราณ เทพเจ้าอาจเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตชั้นสูงกว่า ที่เคยอยู่ร่วมโลกกับมนุษย์ในยุคที่เรายังไม่รู้จักประวัติศาสตร์ อียิปต์ ฟาโรห์ และบรรพชนจากท้องฟ้า อียิปต์โดดเด่นเรื่องความลึกลับของฟาโรห์ พีระมิด และเทพที่มีหัวเป็นสัตว์ ซึ่งหลายสิ่งไม่สามารถอธิบายได้จนถึงทุกวันนี้ ฟาโรห์ คือผู้มีสายเลือดจากชนเผ่าที่มาจากท้องฟ้า บันทึกอียิปต์บอกชัดว่า ฟาโรห์ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่เป็นทายาทของเทพเจ้า หรืออาจเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีพันธุกรรมเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป พีระมิด คือโครงสร้างที่สร้างด้วยเทคโนโลยีสูง ความแม่นยำระดับนาโน การหันหน้าไปจุดดาว และวิธีการยกหินหนักหลายร้อยตัน ทุกอย่างดูเหนือความสามารถของมนุษย์ยุค สี่พัน ปีก่อนมาก จนบางคนเชื่อว่า แท้จริงแล้วพีระมิดคือสถานีสื่อสารพลังงาน หรือโรงงานผลิตพลังงานของอารยธรรมก่อนหน้า เทพที่มีหัวเป็นสัตว์ คือหน้ากากเทคโนโลยี ภาพเทพที่มีหัวเป็นสัตว์อาจไม่ใช่รูปลักษณ์จริง แต่เป็นหัวเกราะพร้อมระบบกรองอากาศที่ผู้คนในยุคนั้นเห็นแล้วตีความว่าเป็นเทพหัวสัตว์ เมโสโปเตเมีย อานูนากิ และต้นกำเนิดมนุษย์ ตำนานซูเมอร์คือหนึ่งในตำนานที่ให้ภาพผู้มาจากสวรรค์อย่างชัดที่สุด
อานูนากิ คือเผ่าพันธุ์โบราณที่สร้างมนุษย์หรือเปล่า บันทึกดินเหนียวระบุว่า ผู้มาจากสวรรค์ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อทำงาน โดยปรับแต่งพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตบนโลก นี่มันคือคำอธิบายการดัดแปลงพันธุกรรมแบบตรงไปตรงมา กิลกาเมช นี่คือเรื่องราวของผู้รอดชีวิตหลังภัยพิบัติยักษ์ใหญ่ คำบรรยายถึงเมืองที่ถูกไฟสวรรค์ทำลาย น้ำท่วมโลก และผู้ที่มีอายุยืน ราวกับว่ามีอารยธรรมที่รุ่งเรืองมากก่อนหน้า แต่ถูกทำลายจนเหลือแค่ผู้รอดชีวิตไม่กี่คน จุดเชื่อมโยงลึกลับ หรือโลกเคยมีอารยธรรมก่อนหน้าแล้วถูกลบออกจากประวัติศาสตร์ พอเรานำห้าตำนานนี้มาวางคู่กัน สิ่งที่เหมือนกันจนชวนขนลุกคือ หนึ่ง ทุกตำนานมีผู้มาจากฟ้า จะเรียกว่าเทพ ยักษ์ อนุนากิ หรือผู้มีพลังเหนือมนุษย์ ทั้งหมดล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้มาจากพื้นโลกนี้เลย สอง ทุกตำนานมีอาวุธที่ทำลายเมืองทั้งเมืองได้ในครั้งเดียว สายฟ้าซูส ศรพระราม พรหมมหาสตะ ไฟสวรรค์ในกิลกาเมช เหมือนอาวุธพลังงานหรืออาวุธทำลายล้างอย่างน่าประหลาดใจ สาม ทุกตำนานมียานพาหนะที่บินได้ วิมาน รถเทพ ดวงอาทิตย์ที่ลอยได้ของเทพรา สิ่งเหล่านี้ใกล้เคียงกับยานบินหรือยานอวกาศ สี่ ทุกวัฒนธรรมเล่าถึงสงครามที่เกือบล้างโลก ราวกับว่าโลกเคยมีสงครามระดับดาวเคราะห์มาก่อน และเราคือผู้ที่เริ่มประวัติศาสตร์ใหม่จากเหตุการณ์นั้น ห้า ทุกตำนานมีสิ่งปลูกสร้างหรือเทคโนโลยีที่มนุษย์ยุคโบราณสร้างไม่ได้แน่นอน พีระมิด อาวุธเทพ หุ่นยาม วิมาน มันเหมือนเศษอุปกรณ์ของอารยธรรมเก่าที่หลงเหลืออยู่ตามมุมต่างๆของโลก บทสรุป ตำนานอาจเป็นคำเตือนจากยุคที่สูญหายไป หากทุกตำนานนี้คือบันทึกเหตุการณ์จริง สิ่งที่เราคิดว่าเทพอาจเป็นเพียงมนุษย์ หรือเผ่าพันธุ์ที่มีเทคโนโลยีเหนือกว่าเรามาก และสิ่งที่เราเรียกว่า อาวุธวิเศษ อาจเป็นเพียงอาวุธพลังงานที่พวกเขาใช้ในสงครามครั้งยิ่งใหญ่ สงครามที่รุนแรงจนทำให้อารยธรรมก่อนหน้าล่มสลาย เหลือไว้เพียงเศษข้อมูลเลือนรางที่ผู้รอดชีวิตเล่าต่อๆกันจนกลายเป็นตำนาน และคำถามคือ เรากำลังเดินซ้ำรอยอารยธรรมก่อนหน้าอยู่หรือเปล่า คำเตือนในตำนาน จริงๆ แล้วถูกทิ้งไว้เพื่อมนุษย์ยุคนี้หรือไม่